ลุกออกไปกินข้าวที่อื่นเลยนะ
แล้วที่นี่ไม่ใช่โรงอาหารเหรอครับ
ก็โรงอาหารไง แต่ไม่ใช่โรงอาหารสำหรับพนักงานระดับล่างอย่างแก
แต่ว่าทุกวันพวกเราก็มากินข้าวที่นี่กันนะครับ
ต่อไปนี้ไม่ได้ จำไว้ ว่าโรงอาหารติดแอร์มีไว้สำหรับพนักงานออฟฟิศเท่านั้น ฝ่ายช่างและฝ่ายผลิตไม่มีสิทธิ์เข้ามาใช้ ทั้งกลิ่นน้ำมัน แถมยังเสื้อสกปรกมอมแมม ฉันเห็นแล้วกินข้าวไม่ลง
แต่ว่า
เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะพี่ เดี๋ยวจะหมดเวลาพักเที่ยงซะก่อน
เอาของกินพวกแกไปด้วย เดี๋ยวก่อน ใครอนุญาตให้แกเอาจานออกไปกินนอกโรงอาหาร
ก็ผู้จัดการบอกให้พวกเราออกไปกินข้าวข้างนอกนี่ครับ
พวกแกไม่ได้อ่านกฎระเบียบหรือไง เขาบอกไว้ชัดเจนว่าห้ามเอาถ้วยจานออกไปกินนอกโรงอาหาร ถ้าเกิดพนักงานระดับสูงอย่างฉันมาใช้ต่อ ท้องเสียขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ ฮะ
ใจเย็นๆนะพี่ ไปกินข้าวกับฉันก็ได้ วันนี้ฉันห่อข้าวมาเยอะ
หัดรู้ซะบ้างว่าใครอยู่ตำแหน่งไหน ใช้ของร่วมกันแบบนี้ ใครจะไปรับได้ สกปรก
อ้าว ทำไมมานั่งกินข้าวนอกโรงอาหารล่ะ
ก็ผู้จัดการคนใหม่เขาบอกมาให้พวกเราเข้าไปกินข้างในครับ
เพราะอะไรคะ
ผู้จัดการบอกว่าพวกเราตัวสกปรกเข้าไปนั่งในห้องแอร์ไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับ แถมยังบอกอีกว่าโรงอาหารมีไว้ให้เฉพาะพนักงานออฟฟิศเข้าไปใช้เท่านั้น
ผู้จัดการโรงงานคนใหม่ใช่ไหมคะ ฉันรู้แล้ว งั้นพรุ่งนี้พวกคุณกลับเข้าไปใช้โรงอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ส่วนเรื่องนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครอนุญาตให้พนักงานระดับล่างอย่างพวกแกเข้ามาใช้โรงอาหาร
ก็คุณแพมเจ้าของโรงงานอนุญาตแล้วนะสิ
แล้วนี่แกเป็นใคร กล้ามาอ้างชื่อคุณแพมได้ยังไง คงคิดว่าฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ แล้วจะมาหลอกกันง่ายๆสินะ ลุกขึ้นแล้วออกไป
มันจะมากไปแล้วนะ
ทำไม อย่าบอกนะว่าแกคือคุณแพมเจ้าของโรงงาน โอ๊ยอยากจะหัวเราะ
ใช่ ฉันนี่แหละเจ้าของโรงงาน
สารรูปแบบนี้เนี่ยนะ ยังกล้ามาฝันกลางวันได้อีก ตื่นจ้า ผู้บริหารระดับสูงอย่างคุณแพมเขาไม่มาคุกคีกับพนักงานระดับล่างอย่างพวกแกหรอกนะ ลุกขึ้นแล้วออกไป ยังไม่ออกไปอีก สวัสดีค่ะเลขาเดีย จะเข้าโรงงานทำไมไม่โทรบอกฉันก่อนล่ะคะ
พอดีฉันรีบเอาชุดมาส่งอะค่ะ
ชุดอะไรเหรอคะ ฉันไม่ได้สั่งนี่คะ
ฉันสั่งเอง
อย่าบอกนะว่า
ใช่ค่ะ พนักงานคนนี้ก็คือคุณแพมเจ้าของโรงงานนี้ค่ะ
ต่อไปนี้ พนักงานในโรงงานของฉันไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ต้องใส่เครื่องแบบเหมือนกัน สวัสดิการก็ต้องได้ทุกอย่างเหมือนกัน เพราะในโรงงานของฉันไม่มีตำแหน่งไหนที่ต่ำต้อย ไม่มีตำแหน่งไหนที่สูงส่ง เปรียบดังฟันเฟืองของเครื่องจักรที่ต่างมีหน้าที่ของตัวเอง
เออ ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณคือคุณแพม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันจะถือซะว่าคุณไม่รู้จักฉัน
ขอบคุณนะคะ
แต่ฉันว่าทัศนคติของคุณไม่เหมาะกับโรงงานของฉันค่ะ เชิญคุณออกไปจากโรงงานของฉันเถอะค่ะ คุณเดียคะ คุณไปบอกฝ่ายบุคคลด้วยค่ะ ว่าต่อไปรับสมัครพนักงานให้ทดสอบทัศนคติของเขาด้วย
ค่ะคุณแพม
ขอบคุณคุณแพมมากๆเลยนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับชนชั้นแรงงานอย่างพวกเรา
ใช่ค่ะ แค่พวกเราได้รับสวัสดิการเหล่านี้ ก็ทำให้มีแรงทำงานเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลยค่ะ
ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกคุณ เพราะสำหรับฉันแล้ว แรงงานทุกคนก็คือฟันเฟืองของเครื่องจักรที่จะขับเคลื่อนความก้าวหน้าให้กับประเทศชาติ หากขาดอันใดอันหนึ่งไป แล้วเครื่องจักรนี้จะเดินหน้าต่อยังไงล่ะคะ ฉันขอเป็นกำลังใจให้กับแรงงานทุกคนนะคะ